ทุกคนนี่ครับนี่พระกำลังแผ่นดิน หรือว่าพระจิตรลดารุ่น 2นะครับ สวยงามมากๆเลย องค์นี้ด้านหลังมีกระเทาะนิดหน่อยนะครับ พระกำลังแผ่นดินเนี่ยถือได้ว่าเป็นพระกำลังแผ่นดินรุ่น 2 ที่สุดยอดเหมือนกันนะครับ ไม่แพ้รุ่นแรกเลย เพราะว่ามีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ เป็นมวลสารมหามงคลของแผ่นดินเลยทีเดียว มวลสารจิตรลดาแล้วก็จำนวนมวลสารอื่นๆอีกจำนวนมากนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยมีพระเกจิคณาจารย์มานั่งปรกอธิษฐานจิตกันถึง 109 รูปเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์คาถารอบโบสถ์อีก 1,000 รูปเลยนะครับ ถือได้ว่าพิธีพุทธาภิเษกเป็นพิธีพุทธาภิเษกที่มหายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ 1,250 เท่านั้นเองนะครับ ถ้าชอบพอก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ